สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านซอนะคะ นี่ก็พามาชมการทำบายศรีนะคะ ก็เราจะทำบายศรีไปรำนะคะ ถวายปู่ตอนเย็นนะคะ ก็ยาอาชีบอกว่านางรำ19 นางรำนะคะ ตอนประมาณ5โมงนะคะ ก็ให้นิดทำบายศรีไปด้วยนะคะหนึ่งคู่นะคะ ก็มาติดตามชมนะคะทำบายศรีไปรำถวายปู่ตอนเย็นด้วยกันนะคะ FC
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเยมินาสการเรนะชยาชยามปาริเจนาคลาดมหาลาพังปเสทิเมนามาตนาโคเอริยาเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายา โอปาริจิต เพ็ญเพียงพระนาโค เตโชนาคไทยย่อไหว วางเสียน เวียนมาลาหอมหอมกลมพวมบาดาล สมสิงสักการถวยฟ้า ย่อยืนยังถลังนครบาดาลย่อยืนยังถลังนครบาดาลสุรเสียงไข่ตานสิเสินท่านนาคา โปปาริจิตนิมิตองค์สองงามจำปาดงพงเสือภูมิสถานก็เกิดวิมาน ตำนานนาคเรื่องลือ สัจจาแม่นมันมิ่งหมายเสินพระขวัญไทย แพ้หายคุ้มควง องค์นาคหลวงปวงเฮากราบไหว้ ย่อมาลาไม่บ้านไข่จอจีสิริวันทนังนอง ขอมควรโบชา ว่ามาเตอพระควานเอ้ยโอ บัดนี้ รัตนตยมณีดวงวิเศษปารบเหตุแห่งองค์โปปาริเจตนาคราช ผู้เป็นปราชญ์เมธี ผู้มีมุขามวจีเสียสลาดมาทุนบาทมหาราชเจ้าขึ้นยับเกลา เนา นางพระธงทองห้องผาศาสตร์บาดาลวิมานอง ทองพระโรงหงอาจมีเสนามาตย์คนเฝ้า ว่าเสินเดือ โอ้ เบิกบาย สี สุขหวานพระโพมีเฮียสู่เมืองแก้วโกปาเสไสวามา เดือ ขวานเอ้ย โอ นานา โสมสันสวงชิงของคืนพี เป่งเสียงพินเขียนไข่ ใส อยู่ โห ของส นสาวเสือเกือกูลบุญนุนนำวอนโปสู่คำนำศรัทธามาโฮมบุญ คุณผู้นางแก้วแล้วประสิทธิ์พรชัย ใสใสลำเลืองเลืองเทิงเท่าฟงคา สักการาวาโยยังนาคาแดนสวง เทพดาทั้งปวงลวงฟ้า สาธุ อ้าวหันเน โยติกาบันสวรรค์แปลงก้นมาบอนพระองค์หน้าข้าพญาเมืองละข้องบานผู้ปาริจิตฐานสรญานยิ่งใหญ่ ย่อถวยไทยในสถานแห่งนี้บ่มีเสาเก้ามองมีตะมวนพี่น้องมวลพี่น้องของเฮาผู้สุคนนรชนผู้มาหาเบิงเพิงพระบารมีใดไทยเฮาผู้อยู่ไต่ลมฟ้าภูมิสถานมานั่นแล้วนั่นแล้วสิย่อไทยถวยปัวปัวปัวปาลิจิตผู้เรื่องสันสมสองทุกประการ องค์เอกสั้นบาดาลแก้วแก่นเวียงสุรเสียงย่อไว้ถวยไทยล้นกระหม่อมห้อมฝูงคา ฝูงคาสิผ้าฟอนลงเสินเอิญประควันพระธงชัยผู้เกียงไกลในลาดลวงทลังภายฝ่าวนาว่าแดนสวงกวงเศร้าเสือ เศร้าเสือพระสนใสไต่ลวงดวงมาลาแสมไข่ถวายไว้วางเสียน
บ่ได้ฮอดอันนั้นให้แล้ว บ่ได้ฮอดอันขานให้แล้ว
เขาติดอยู่ เขาติดอัน
ไม่ได้ไหนแล้วมันได้
ตัวนี้รู้สึกว่าสิได้เฮ็ดใหม่ มันจะเบี้ยวอะไร มันเบี้ยว
มันเบี้ยว จุ่มได้นี่มันเป็นมาเฮ็ดตำเฮ็ด เวลาใส่นี่ปิดรอยอันนี้มันซะก่อน เอา
ตัวนี้มันเป็นเบี้ยวๆ เลยนะคะ ใส่ต่อ
จับมัน จับมันเสือ
หนักมีด จิ้มลูกหวาน หวานอยู่ในตะกร้าแตงนี่
ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับบายศรีวันนี้นะคะ ที่จะไปรำตอนเย็นนะคะ นี่ก็จะเอาไปด้วยนะคะ ไปไว้ที่โคกหนองนานะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วก็ให้กำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้อย่าลืมส่งกำลังใจไปที่นครพนมนะคะ ไปให้ลุงกับป้า